อุตสาหกรรมที่คนไทยเดินดูเนื้อแท้เนี่ยที่เรามีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ก็คือเรื่องของการแปรรูปสินค้าเกษตร
อืมครับ
ซึ่งเราเป็นผู้เล่นหลักในตลาดโลกและเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในส่งออกสินค้าเกษตรที่เราก็มองว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์ในแง่ของเป็นพื้นที่เกษตรที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะฉะนั้นการที่ให้บทบาทส่งเสริมบทบาทของคนไทยเนี่ยเข้าไปบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรในเพื่อนบ้านแต่ต้องยั่งยืน
ครับ
ทั้งสิ่งแวดล้อมและเรื่องของการพัฒนาคนโดยใช้ตัว
อืม
ACMECS ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือที่ประเทศไทยผลักดัน ให้เป็นความร่วมมือที่นำไปสู่การเชื่อมโยงกับประเทศไทยเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มในการทำงานร่วมกันครับนี่เป็นที่มาของโครงการครับ
ครับ
ประเด็นที่สำคัญก็คือเราจะพบว่าในตัวของยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะมีถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นแหล่งแม่น้ำที่สำคัญก็คืออิรวดีเจ้าพระยาแล้วก็แม่โขงถ้าในส่วนอิรวดีก็คือมีเมียนมาแล้วก็เจ้าพระยาก็คือมีไทยแล้วก็
ครับ
แม่น้ำโขงก็คือมี ไทยลาวเวียดนามกัมพูชาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญแล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือจะไม่มีมหาอำนาจอย่างน้อยก็คือมีจีนเข้ามาเกี่ยวพัน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ในส่วนของภาคพื้นทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ มีทั้งตั้งแต่ก็คือพม่าลาวเวียดนามกัมพูชาเข้ามาเกี่ยวข้องในตรงนี้และถ้าถามว่าจุดนี้ก็ถือว่า ในกรอบของ ACMECS มันก็มีความสำคัญก็คือมันสามารถเชื่อมโยงไปสู่ สองคาบมหาสมุทรด้วยกันก็คือมหาสมุทรอินเดียแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิก ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างมีความ โดดเด่นเป็นอย่างมากแล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือที่พูดว่าลุ่มน้ำที่สำคัญสามลุ่มน้ำ
ครับ
ในแถบนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งเกษตรกรรมขนาดใหญ่ของ ภูมิภาคนี้ก็ว่าได้ครับผม
ประเทศไทยเองเราก็อยาก จริงๆเราเป็นมีศักยภาพในการที่จะเข้าไปร่วมมือกับเพื่อนบ้านเราพยายามที่จะสร้างกรอบ ACMECS เข้ามาเพื่อที่จะ ให้เรามีความเชื่อมโยงในแง่ของการเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านกฎระเบียบนำไปสู่การส่งเสริมการค้าการลงทุนของเพื่อนบ้าน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า มีแต่ประเทศไทยกับประเทศที่มีความใกล้เคียงกันจริงๆนะครับแบบเพื่อนบ้านเราลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามแล้วก็ไทย ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะมีบทบาทต้องพูดกันตรงไปตรงมาคือมีบทบาทโดดเด่นได้ในการเข้าไปส่งเสริมความร่วมมือครับ
ใช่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  อย่างน้อยที่สุดก็คือไทยเป็นผู้ริเริ่มในโครงการนี้ก็คือตั้งแต่ปี
ครับ
46 ถ้าถามว่า จนถึงปัจจุบันก็คือ 19 ปี แล้วก็ปีหน้าจะครบรอบ 20 ปีในตัวของกรอบของ ACMECS แล้วก็ถือว่า มันมีการพัฒนามาต่อเนื่องนะการประชุมครั้งแรกก็คือที่เมียนมาที่
ครับ
บุกาม หลังจากนั้นก็คือ ครั้งที่ 7 ก็มีการประชุมโอเคอันนี้เวียนกันเป็นนะเวียนกันเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำหลังจากนั้นครั้งที่ 7 ก็คือมีปริญญาอานอย แล้วก็ มีกรอบที่สำคัญ แล้วก็ ในเรื่องการพัฒนาในการเข้าไปสู่ประชาคม แม่น้ำโขง
ครับ
แล้วก็ ครั้งที่ 8 เราเห็นว่าไทยเราในฐานะเป็นเจ้าภาพ เราก็มี กรอบที่สำคัญก็คือตั้งแต่ปี 62 ถึงปี 66 อันนี้ปี 66 ก็ถือว่าเป็นปีที่ครบรอบ 20 ปี 24 ปีของ กรอบของ ACMECS
ที่สำคัญมากที่อยากจะเรียนคือว่าไทยเนี่ยเป็นผู้เสนอตั้งกองทุน ACMECS
ใช่ใช่
อ๋อครับ
ครับเข้ามาแล้วมีเงินทุนตั้งเป้าว่าจะระดมทุนถึงประมาณ500ล้าน US ดอลลาร์
อืม
เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านในการทำโครงการต่างๆการฝึกอบรมการให้กู้ยืมเพื่อไปลงทุนด้านการพัฒนาคือต้องยอมรับว่าในเพื่อนบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีความพร้อมด้านเงินทุนมากพอในการดำเนิน
ครับ
ใช่ใช่
การต่างๆเพราะฉะนั้นการที่ไทยเป็นคนเสนอแนวคิดในการตั้งกองทุน ACMECS เนี่ย ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนบ้านมากเขาอยากจะให้เราเข้าไปมีบทบาทในการถ่ายทอดเทคโนโลยีในร่วมกันพัฒนาบุคลากรของเขาให้เขา ได้รู้เทคโนโลยีในบางส่วนที่ไทยเรามีความเชี่ยวชาญอยู่มีความเก่งอยู่ แล้วสุดท้ายคือว่าการที่เราทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นการคอนเน็กระหว่างคนต่อคน
รูปแบบห่วงโซ่อุปทานแบบยั่งยืน ไอ้รูปแบบของห่วงโซ่อุปทานแบบยั่งยืนเนี่ยครับมันอยู่ภายใต้หลักการของการบริหารจัดการนะครับที่มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการผลกระทบที่มันครอบคลุมไปเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของธรรมาภิบาลที่มันอยู่ทั้งวงจรชีวิตของสินค้าแล้วก็บริการนะครับมันนำไปสู่ในเรื่องของการสร้างสรรค์และการเติบโตคุณค่าทางเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดครับไอ้ภายใต้กรอบของการบริหารห่วงโซ่อุปทานเพื่อความยั่งยืนเนี่ยครับมันจะมีแนวทางในการจัดการนะครับอยู่ที่เด่นๆนะครับอยู่สองตัวที่ยกมาให้ดูนะครับตัวแรกจะเป็นเรื่องของห่วงโซ่อุปทานสีเขียวกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเรื่องของการจัดการ โลจิสติกสีเขียวสองตัวนี้ครับมันจะนำไปสู่ในเรื่องของการลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่แหล่งที่มาการจัดหาวัตถุดิบนะครับการออกแบบการผลิตการขนส่งการบริโภครวมไปถึงวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ถ้ามันมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ในระบบของสินค้าเกษตรทั้งหมดเนี่ยหนึ่งมันจะนำพาไปสู่ในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับมันจะไปเพิ่มในเรื่องของศักยภาพในการผลิตสินค้าเกษตรนะครับเพื่อที่จะไปสู่ปลายน้ำก็คือการตอบสนองผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี
แหล่งเพาะปลูกสำคัญของกล้วยเลยนะคะอยู่ที่สปป.ลาวค่ะช่วงแรกสุดของการเพาะปลูกกล้วยเนี่ยเราพบว่าเกษตรกรนะคะที่ปลูกกล้วยในลาวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นการปลูกกล้วยนะคะตามเงื่อนไขพันธสัญญาแทบทั้งสิ้นนะคะกล้วยจากลาวเนี่ยเดินทางไปที่ไหนบ้างนะคะอันที่หนึ่งเลยนะคะไปยังประเทศจีนนะคะไปภายใต้เงื่อนไขพันธสัญญาเช่นเดียวนะคะเช่นเดียวกันอันที่2นะคะผู้ปลูกกล้วยจากลาวส่งออกกล้วยทั้งหมดนะคะมายังตลาดต่างประเทศก็คือประเทศไทยแล้วก็ประเทศเวียดนามนะคะไทยและเวียดนามทำการแปรรูปกล้วยเหล่านั้นนะคะให้เป็นกล้วยดิบก็ดีให้เป็นกล้วยตากให้เป็นกล้วยอบนะคะทั้งหลายแล้วส่งไปยังตลาดสำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วก็สิงคโปร์นะคะเวียดนามมีแหล่งเพาะปลูกก็ดีนะคะแล้วก็มีเรื่องของการส่งออกกาแฟเนี่ยเป็นอันดับ2ของโลกนะคะรองจากบราซิลนะคะทีนี้มันก็จะมีผู้เล่นหน้าใหม่อีกหนึ่งคนนะคะที่เข้ามาสู่ในภูมิภาคนี้ก็คือสปป.ลาวนะคะจากข้อมูลเราพบว่ากาแฟจากทั้งเวียดนามแล้วก็ลาวเนี่ยถูกส่งต่อมายังประเทศไทยนะคะในลักษณะของเมล็ดกาแฟดิบคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วไทยปลูกกาแฟได้ไหมปลูกได้ค่ะแต่ต้องบอกว่ามีปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะไทยมีดีมานด์ในการต้องการเมล็ดกาแฟดิบเยอะมากผลผลิตที่เราปลูกออกมาเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการภายในประเทศของเราได้เพียงแค่ 30% นะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง import กาแฟนะคะเข้ามาจากเวียดนามแล้วก็ลาวนะคะทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยเรามีการจัดการกับเมล็ดกาแฟดิบเหล่านั้นอย่างไรนะคะช่องทางอันที่1เลยก็คือเราทำการ re-export นะคะเรามาทำการคัดเกรดนะคะเอาเมล็ดที่เป็นเชื้อราหรือเมล็ดที่ลีบออกนะคะแล้วหลังจากนั้นเราทำการ repackaging ใหม่นะคะโดยส่งออกไปยังตลาดสำคัญก็คือแคนาดาญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะช่องทางที่2ก็คือเรานำมาแปรรูปเป็นกาแฟคั่วค่ะแล้วส่งกลับไปขายเป็นกาแฟเมล็ดนะคะแต่ว่าคั่วแล้วส่งกลับไปขายอย่างประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียค่ะแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะคะสำหรับอันนี้ตัวเลขนี้ก็มหาศาลเหมือนกันนะคะก็คือเราพบว่าเรานำมาแปรรูปเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะแล้วก็ส่งออกไปขายอย่างตลาดสำคัญของเราก็คือลาวเมียนมาแล้วก็กัมพูชาค่ะประเทศไทยนำเข้ามันสำปะหลังเข้ามาจาก2แหล่งสำคัญนะคะแหล่งที่1ก็คือเรานำมันสำปะหลังเข้ามาจากกัมพูชามากกว่า 90% ของมันสำปะหลังในกัมพูชานะคะถูกนำเข้าสู่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ประมาณ 70% นะคะของมันสำปะหลังจากสปป.ลาวนะคะเรา import เข้ามานะคะในประเทศไทยมันสำปะหลังเข้ามาแล้วนะคะเราเข้าสู่กระบวนการแปรรูปไม่ว่าจะเป็นมันเส้นมันอัดเม็ดนะคะหรือแม้กระทั่งแป้งมันนะคะทั้งหลายนะคะแล้วเราส่งต่อนะคะไปยังประเทศจีนนะคะประเทศจีนนำมันสำปะหลังเหล่านี้ไปที่ไหนนะคะนำไปแปรรูปเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารแล้วก็อาหารสัตว์นะคะนอกเหนือจากนี้ตลาดสำคัญอีก2ตลาดนะคะที่สำคัญของมันสำปะหลังไทยก็คือญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะคะเราพบว่าญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยมีการนำมันสำปะหลังแปรรูปเนี่ย จากไทยเนี่ยเข้าไปสูงมาก และที่สำคัญเข้าสู่อุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเห็นการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเกาหลี เครื่องสำอางญี่ปุ่น นั่นก็หมายถึงโอกาสนะคะของผู้ประกอบการชาวไทยในเรื่องของการแปรรูปมันสำปะหลังนะคะ
สองส่วนที่ ACMECS ควรจะต้องทำ อันที่หนึ่งคือเข้าไป transfer technology นะคือเข้าไป นำเสนอในเทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาปรับปรุงเทคโนโลยีทางด้านการเพาะปลูกนะคะแล้วก็การยกระดับ การ inspection มาตรฐานสินค้าต่างๆในกลุ่มประเทศ GMS ซึ่งถ้าเกิดว่า ACMECS เข้าไปจัดการมันจะทำให้มาตรฐานในการขนถ่ายสินค้าข้ามพรมแดนกันเนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นมาแล้วมันก็ทำได้ง่ายขึ้น ส่วนที่2นะคะนอกจากเทคโนโลยีแล้วนะคะสิ่งที่ ACMECS ควรจะทำก็คือลักษณะของ one stop service หรือ single window คือเรื่องของระบบพิธีการศุลกากรนะคะเนื่องจากว่าศุลกากรระบบศุลกากรเนี่ยมันเป็นการข้ามแดนระหว่างประเทศหนึ่งกับประเทศอีกประเทศหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดระบบมันถูกเชื่อมโยงกันมันมีการ sharing information มีการ sharing ข้อมูลซึ่งกันและกันมันจะทำให้การขนผ่านสินค้าเนี่ยมัน smooth ด้วยตัวระบบมันเองนำเอาสารสนเทศพัฒนาตัวระบบระเบียบต่างๆเหล่านี้เข้ามาใช้นะมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อภาพรวมของกลุ่ม ACMECS อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเสนอแนะก็คือการ value added นะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรได้อยากจะให้ขยับไปที่สินค้าเกษตรออร์แกนิกด้วยเลยเพราะว่าสินค้าเกษตรออร์แกนิกเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีอนาคตไกลมันเป็นเทรนด์โลกในอนาคตดังนั้นถ้า ACMECS aims high ตั้งเป้าไปเลยว่าเราจะสร้าง ACMECS Organic Certificate
ประเด็นเรื่องสังคมวัฒนธรรมก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะว่า ถ้าเรามองว่าลักษณะของ การดำเนินนโยบายอะไรต่างๆภายใต้กรอบตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นกรอบของลุ่มน้ำโขงหรือว่ากรอบของ ACMECS เนี่ย ในฐานะของประเทศไทยเนี่ยไทยเราก็ถือว่าเป็นประเทศอาเซียนเก่านะพูดง่ายๆก็คืออาเซียนเก่าอาเซียนเก่าค่อนข้างที่จะมีบทบาทเป็นอย่างมาก แล้วก็ในฐานะที่ประเทศไทยเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะให้ความช่วยเหลือ กับประเทศเหล่านี้มากมากเป็นอย่างยิ่งนะ
ในฐานะที่เราทำโครงการนี้เราก็อยากจะให้ ACMECS เป็นแพลตฟอร์ม ในการขับเคลื่อนความร่วมมือในการพัฒนาห่วงโซ่สินค้าเกษตรสู่ความยั่งยืนนะครับจากการศึกษาวิจัยเรามีข้อ เสนอแนะเชิงนโยบาย
ครับ
สั้นๆนะครับเพราะว่าไทยเราควรจะผลักดันการลงทุนด้านการเกษตรแปรรูปในประเทศเพื่อนบ้านนะครับเอานักลงทุนไทยเข้าไปเอาเทคโนโลยีเข้าไปนะครับก็ไปลงทุนในการแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับสองคือการพัฒนาเกษตรพันธสัญญาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะทำให้เกิด ความเชื่อมโยงระหว่างตลาดกับการผลิตนะครับและเอาเทคโนโลยีเข้าไปแต่ว่ามีรูปแบบการจัดการที่สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนและเกษตรกรนะครับซึ่งก็มีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สองคือเรื่องของการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษบริเวณชายแดนเพื่อแปรรูปสินค้าเกษตร ประเทศไทยเรามีเราเรียก SEZ อยู่10 เขตทั่วประเทศนะครับ แนวคิดนี้อยากจะผลักดันให้เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยตั้งอยู่ที่มุกดาหารตั้งอยู่ที่นครพนมตั้งอยู่ที่เชียงรายตั้งที่ตากเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษในการแปรรูปสินค้าเกษตร เอาสินค้าเกษตรจากเพื่อนบ้านมาเอาเทคโนโลยีเข้าไปแล้วก็แปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับสองคือใช้กรอบความร่วมมือ ACMECS เนี่ยในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการเกษตรของประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งนักวิจัยเราค้นพบว่าเขาต้องการ เทคโนโลยีจากเราเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ มีความเหมาะสมไม่ซับซ้อนเกินไปแล้วก็ต้นทุนก็ไม่แพงเกินไปสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะครับ ถัดมาคือการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางมาตรฐานสินค้าเกษตร และการพัฒนาสินค้าเกษตรออร์แกนิกอันนี้เป็นการช่วงชิงโอกาสที่เพื่อนบ้านเนี่ยไม่ใช่ร่วมชิงคือร่วมมือกันนะครับเพื่อนบ้านเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเกษตรออร์แกนิกอยู่แล้วเราก็มีความรู้เรามีมาตรฐานอยู่ระดับหนึ่งและเราก็มีนโยบายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นร่วมกันนะครับเป็น ออร์แกนิก ACMECS อันนี้จะเป็นโอกาสในการเข้าสู่ตลาดโลก แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยเป็น supply chain manager ของสินค้าเกษตร คือเป็นผู้บริหารจัดการสินค้าเกษตร supply chain สินค้าซึ่งต้องมองตลาดเรื่องโลจิสติกเรื่องของการจัดคลังสินค้าเรื่องของการพัฒนาส่งเสริมการวิจัยอันนี้จะเป็นการสร้างโอกาสสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วสุดท้ายคือการทำให้กรอบความร่วมมือนี้
ครับ
กองทุนมันเริ่มต้องให้เห็นผลในทางปฏิบัติตั้งสำนักงานเลขาธิการ ACMECS ให้รวดเร็วแล้วก็ขับเคลื่อนความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน